夏色クローバー。
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Summer Clover นะครับ หลังจากตอนที่แล้วที่เราได้ไปบาร์บีคิวที่ริมแม่น้ำสุดวายป่วงกับท่านสีสาวไปนะครับ โอเค ไปต่อเลยนะครับ โอเค ก็มาเนื้อเรื่องกันต่อเลยนะครับ
おはよう。
อรุณสวัสดิ์
あら、いない。
เอ๊ะ ไม่อยู่แฮะ
珍しいわね。寝坊してるのかしら。
หายากนะเนี่ย นอนตื่นสายหรือเปล่านะ
おはよう、かすみね。
อรุณสวัสดิ์พี่ Kasumi
おはよ
อรุณสวัสดิ์
う。おはよう。今日は二人とも早いのね。
สวัสดีตอนเช้านะ วันนี้ทั้งสองคนตื่นเร็วจังเลยนะ
うん、せっかくのお休みだしね。それに、あの子の朝ごはんが楽しみすぎて。
ไหนๆก็วันหยุดแล้วทั้งทีนี่นา และอย่างฉันเองก็อยากจะกินข้าวเช้าฝีมือเขาเหมือนกันนะ
僕のお腹も、もうペコペコ。
ในตอนนี้ท้องของฉันโครกครากเลยละ
残念ながら、今日はあの子の方がお寝坊さんみたいよ。
น่าเสียดายนะพวกเธอ ดูเหมือนวันนี้เขาจะนอนตื่นสายนะ
そうと決まれば、
มาได้เชียว
私たちが起こしてあげなきゃね。
งั้นพวกเราก็ไปปลุกเขากันเถอะนะ
もう、早速いたずらする気満々なんだから。
โธ่ดูถ้าเธออยากจะไปแกล้งเขามากกว่านะเนี่ย
お兄ちゃんの寝顔を見るチャンス。
นี่แหละโอกาสที่จะได้เห็นใบหน้าพี่ชายในตอนเช้าเลยนะ
行くわよ。
งั้นไปกันเถอะ
おお。
โอ้
静かにね。
ชิวบอเสียไว้นะ
わかってる。
รู้แล้วนะ
どうしたの？二人とも早く入りましょ
มีอะไรไปหรอทั้งสองคน รีบเปิดเข้าไปกันเถอะนะ
う。なんか、かすみ姉さんが一番ノリノリじゃない？
ไงดี รู้สึกเหมือนว่าพี่ Kasumi จะตื่นเต้นมากสุดเลยนะ
そんなことないわよ。
ละเรื่องนั้นไม่จริงซะหน่อย
まあ、いっか。それじゃあ、早速。
ช่างเถอะ เอาเป็นว่าก็ได้เวลา
大丈夫？入るよ。
เป็นอะไรหรือเปล่า พวกเราเข้าไปนะ
ほんとだ。まだ寝てるみたい。
จริงด้วย เหมือนว่าจะนอนหลับอยู่เลยนะ
っていうか、なんか様子が変じゃない？
จะว่าไปไม่รู้สึกแปลกหน่อยเหรอ
ちょっと前を通してもらってもいいかしら。
เดี๋ยวก่อนนะ ขอฉันผ่านไปหน่อย
かすみ姉さん？
พี่ Kasumi
熱が出てるわ。
ดูเหมือนเขาจะเป็นไข้ละ
え？
เอ๊ะ
風邪ひいちゃったの？
นี่ป่วยอยู่งั้นเหรอเนี่ย
このまま放っておくわけにはいかないわね。
ดูไม่ดีเลยนะเนี่ย ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ดูท่าจะไม่ได้แล้วล่ะ
とにかく体温を測らないと。Shizuku は薬を探してきてもらえる？
ก่อนอื่นต้องลดไข้ก่อน ส่วน Shizuku ช่วยไปเอายามาทีนะ
Ayano は蒸しタオルを用意して。
Ayano ก็ไปเอาผ้าขนหนูมาทีนะ
うん。
อ่ะ อืม
38度6分。
38.6 องศา
顔色も悪いし、汗もすごいわ。きっと今が一番辛いでしょうね。
สีหน้าดูไม่ค่อยดีแถมเหงื่อยังออกเยอะด้วย ตอนนี้คงทรมานมากเลยแหละนะ
どうしよう。
ทำไงดี
とにかく今できることをしましょう。まずは体を拭いてあげないと。
ก่อนอื่นเลยก็มาทำเท่าที่เราทำได้กันเถอะนะ ก่อนอื่นเลยก็เช็ดตัวลดอุณหภูมิก่อน
わかった。
เข้าใจแล้ว
かすみね、
พี่ Kasumi
家にある薬、全部期限切れだった。
ยาในบ้านมันทั้งหมดมันหมดอายุไปหมดแล้ว
そうよね。だいぶ長い間買い足してなかったもの。
นั่นสินะ นี่มันก็นานแล้วล่ะที่เราไม่ได้ไปซื้อยาอันใหม่นะ
僕、今すぐ買ってくる。
งั้นเดี๋ยวฉันจะไปซื้อตอนนี้ล่ะ
私が走るよ。そっちの方が早いと思うし。
ให้ฉันไปเอง ทางนี้วิ่งเร็วกว่านะ
Ayano、ついでにゼリーやアイスも買ってきてくれる？
Ayano ฝากซื้อไอศกรีมมาด้วยได้ไหม
わかった。任せといて。
เข้าใจแล้วไว้เป็นหน้าที่ฉันเอง
お兄ちゃんはどう？
และพี่ชาล่ะ
私がちゃんと見ているから大丈夫。
ฉันดูเขาอยู่นะ เพราะงั้นไม่เป็นไรหรอก
移ると大変だし、Shizuku は外にいてくれてもいいのよ。
Shizuku ออกไปก่อนเถอะนะ ฉันไม่อยากเห็นเธอติดหวัดไปด้วยนะ
やだ、ここにいる。
ไม่เอาหรอก จะอยู่ที่นี่
いる。
ตรงนี้
わかったわ。じゃあ、一緒にこの子を看病してあげましょうね。
เข้าใจแล้วล่ะ งั้นเรามาอยู่ข้างๆเขากันเถอะนะ
うん。
ผมรู้สึกแย่ชะมัดเลยนะครับ ผมทั้งเวียนหัวตัวร้อน และหัวหมุนไปหมด แขนขาเองก็อ่อนแรงไปหมดด้วย ดูเหมือนวันนี้ผมจะไปทำงานไม่ได้แล้วนะครับ ผมต้องกลับบ้านไปนอนแล้วล่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปทำงานในตอนเช้านะครับ แต่บ้านของผมนี่มันไกลจังเลยนะครับเนี่ยกลับมาแล้วครับ แม่กับพ่อไม่อยู่บ้านกันหรอครับเนี่ย ผมว่าผมควรไปที่ห้องของผมแล้วล่ะครับ ทำไมผมรู้สึกเหมือน ไม่มั่นคง ฮะ นี่เช้าแล้วเหรอครับเนี่ย ครับ แบบนี้ผมจะสายได้แล้วนะครับเนี่ย ต้องรีบแล้วล่ะครับ แต่ว่าผมขยับไม่ได้ แม้แต่ยกขาก็ยังทำไม่ได้เลยนะครับ
ねえ、しっかりしなさいよ。大丈夫？
นี่ทำใจดีๆไว้นะ ยังไหวไหม
あ、おでこ熱っ。
โอ้ หน้าผากร้อนชะมัด
すごい熱じゃない。
นี่มันร้อนมากเลยนะเนี่ย
もう仕方ないわね。とにかく。
โธ่ช่วยไม่ได้นะ ก่อนอื่นก็ เพดานนี่มัน ห้องของผมกันเหรอครับเนี่ย อะโอ้จริงสิ ผมเป็นไข้เมื่อคืนนี้นะครับ
なあ、ちょっと無理に起きちゃダメよ。
อะเดี๋ยวสิ อย่าเพิ่งขยับนะ Shizuko งั้นเหรอครับ
今はおとなしく寝ておきなさい。
ตอนนี้ก็นอนลงเถอะนะ นี่เวลาเท่าไหร่แล้วเหรอครับเนี่ย
5時よ。
5 โมงแล้วล่ะ ของตอนเช้าเหรอครับ
夕方の5時。どう見たって朝じゃないでしょ。
5 โมงเย็นต่างหากล่ะ นี่มันดูเหมือนตอนเช้าที่ไหนล่ะ ก็ผมไม่รู้นี่ครับ
それだけ冗談が言えるなら心配いらないかもね。
ที่เราเล่นได้แบบนี้แล้ว แปลว่าไม่ต้องห่วงแล้วสินะ
でも一応、念のために体温も測っておきましょうか。
แต่เพื่อความชัวร์มาวัดไข้กันก่อนเถอะ
37度8分。うん、だいぶ下がったみたいね。
37.8 ดูเหมือนจะดีขึ้นแล้วนะ
あんた、長い間風邪ひいてなかったでしょ？
นี่นาย ครั้งสุดท้ายที่นายเป็นไข้แบบนี้ตอนไหนงั้นหรอ มันก็นานแล้วหรอครับ ที่ผมไม่ได้เป็นไข้แบบนี้นะครับ
あの時っていつよ？
และที่ว่านี่มันนานแค่ไหนกันล่ะ ก็ประมาณ4 ปีน่ะหรอครับ
4年ね。久しぶりの風邪はこじらせやすいとはよく言うけど。
4 ปีสินะ ได้ยินมาว่าถ้าเกิดว่าไม่ป่วยมาสักพักแล้ว มันจะส่งผลร้ายต่อร่างกายได้นะ
まさしく、今のあんたがいい例よ。
และแน่นอนว่าที่นายหายป่วยแบบนี้ก็ดีแล้วล่ะ แต่เพราะอย่างนี้ผมจะมีเรื่องบางอย่างอยากจะคุยกับเธอหน่อยนะครับ
何を？
เรื่องอะไรหรอ คือผมก็แค่ฝันถึงครั้งสุดท้ายที่ผมป่วยเมื่อ4 ปีก่อนนะครับ ก็เหมือนกับครั้งนี้ผมเจ็บปวดแล้วก็รู้สึกมึนหัวไปหมด แต่ถึงอย่างนั้นผมก็พยายามทำหน้าเข้มแข็งเอาไว้ ก่อนที่ผมจะล้มลงก็มีคนมาช่วยผม แต่ในตอนนั้นผมจำไม่ค่อยได้มากนักนะครับ แล้วเมื่อผมลืมตาตื่นขึ้นมา ก็เป็นช่วงบ่ายแบบนี้ และผมก็อยู่ในห้องของตัวเอง มีทั้งยาและอาหารอยู่ข้างเตียงของผม
そう。
งั้นเหรอ แต่ในครั้งนี้ต่างจากครั้งก่อนนิดหน่อย ที่มีทั้ง3สาวนอนอยู่ข้างเตียงของผมอย่างสบายใจนะครับ พวกเธอคงจะดูแลผมมาตลอดจนถึงตอนนี้นะครับ นี่พวกเธอทานอะไรหรือยังครับ
他人の心配してる場合？
นายเป็นห่วงพวกเธออยู่งั้นเหรอ ก็นั่นเป็นงานของผมนี่ครับ
私がここに来た理由を忘れたわけじゃないでしょうね。
เฮ้ยนี่นายคงจะไม่ลืมใช่ไหมว่าทำไมฉันถึงได้มาอยู่ที่นี่กันน่ะ
家事があんたの仕事なら、バックアップは私の仕事。ちゃんと面倒見てあげたわよ。
ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยนายและทำทุกอย่างที่นายไม่ได้ทำแล้วล่ะ แต่เธอทำอาหารไม่ได้นะครับ
うっさい。
หนวกหูหน้า
冷凍食品くらいなら用意できるわ。うちの店の在庫からね。
ถ้าอาหารแช่แข็งก็ทำได้แหละนะและที่ร้านของฉันก็มีอยู่ด้วย
ん？何話してるの、静子。
โอ้กำลังคุยกับใครอยู่เหรอ Shizuko
お兄ちゃん、や
พี่ชาย
っと起きた。よかった。
ในที่สุดก็ฟื้นแล้วโล่ไปที
どうしたの、しずく。
มีอะไรเหรอ Shizuku
私、もしかして寝ちゃってたかしら。
นี่ฉันหรือว่าเผลอหลับไปงั้นเหรอ
ああ！
อะอรุณสวัสดิ์ครับ
起きてるじゃん。
ตื่นแล้วนี่อะ
Shizuku はいきなりくっつきすぎ。ちょっと離れて。
Shizuku อยู่ๆก็เข้าไปกับแบบนั้นปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
やだ。
ไม่เอาหรอกนะพวกเธอทั้งสองคนใจเย็นก่อนนะครับ
具合はどう？食欲はある？
แล้วอาการเป็นไงบ้างดีขึ้นหรือยังแล้วหิวแล้วหรือเปล่าช่วยผมลุกขึ้นหน่อยได้ไหมครับ
うん。よいしょ。
เอาฮึบขอบคุณนะครับผมรู้สึกเจ็บไปตัวนิดหน่อยแต่นอกนั้นก็รู้สึกโอเคแล้วล่ะครับแล้วก็ผมก็หิวแล้วล่ะครับ
よかった。それはそうよ。昨日一日何も食べてなかったんですもの。
โล่ไปทีนะส่วนเรื่องนั้นก็น่าอยู่แล้วล่ะเธอยังไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันเลยนี่นะ
君ってば、昨日の朝からずっと寝っぱなしだったんだもん。心配したんだからね。
นายน่ะเล่นหมดสติมาทั้งวันเลยทำเอาเป็นห่วงมากเลยล่ะนะ
そうそう。Ayano が泣きながらお店に駆け込んできた時はどうしようかと思ったわ。
ใช่เลยใช่เลย Ayano วิ่งมาตั้งน้ำตาแบบนั้นก็ว่าอยู่เกิดอะไรขึ้นล่ะนะ
あれは目にゴミが入っただけで泣いてなんかないし。
ละเรื่องนั้นฝุ่นมันก็แค่เข้าตานิดหน่อยไม่ได้ร้องไห้ซะหน่อยนะ
はいはい。その言い訳も3回目よ。
จ้าจ้าจะได้ยินแบบนี้มาตั้ง3 ครั้งแล้วนะในวันนี้น่ะขอบคุณนะครับแล้วก็ขอโทษนะครับที่ทำให้พวกเธอตกใจน่ะ
別にいいって、そんなの。
เรื่องนั้นไม่เห็นต้องกังวลไปหรอก
それじゃあ、私はお粥でも用意してくるわね。
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะไปทำโจ๊กมาให้นะ
あなたたちも、この子をちゃんと休ませてあげないとダメよ。
แล้วก็พวกเธอเองก็ด้วย ตอนนี้ต้องให้เขาได้พักบ้างนะ เพราะคุณป่วยต้องพักผ่อนถึงจะหายดีนะ
うん。
เข้าใจแล้ว
ああ、Kasumi、私も手伝うわ。
Kasumi เดี๋ยวฉันช่วยด้วยนะ
ええ。
お兄ちゃん？
พี่ชาย
どうしたの？まだ調子悪い？
เป็นไรหรอ หรือว่ายังเจ็บอยู่ เปล่าครับ ไม่มีอะไร มันก็แค่การเป็นไข้แบบนี้เป็นอะไรที่น่าปวดหัวมากเลยนะครับเนี่ยโอเค ก็จบไปแล้วครับสำหรับตอนนี้ ก็หลังจากตอนที่แล้วที่เราไปเที่ยว พอกลับมาก็เป็นไข้เลยนะครับเนี่ย เอาละ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ บาย